เพื่อนนกกรงหัวจุก เพื่อนมิตรภาพไร้พรมแดนครับ วันนี้มีภาพบรรยากาศสนามนกกรงหัวจุก ชิงแชมป์ปัตตานีมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมครับผม วงการนกกรงหัวจุกเดินหน้าต่อครับผม เราทำด้วยใจรัก ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำครับ ทำเพื่อคนรุ่นหลังได้เล่นนกกรงหัวจุกอย่างสง่าผ่าเผย เราหวังว่าทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจกัน จะไม่เสียเปล่านะครับ วงการนกกรงหัวจุกสร้างประโยชน์ สร้างรายได้ สร้างคนอีกมากมายครับ ขอบคุณมากมายครับสำหรับเพื่อนๆ ที่มาร่วมงาน ทุกคลิปทุกภาพจะเก็บไว้เป็นตำนาน เพื่อให้คนชนรุ่นหลังและเพื่อนๆ ได้ภูมิใจครับ มิตรภาพดีๆ ก่อเกิดขึ้นได้เสมอ ด้วยหัวใจที่เต็มร้อย เดินไปด้วยกันนะครับ ถึงเราจะอยู่ห่างกันทั่วประเทศไทย แต่ว่าถ้าเรามีน้ำใจ เราจะไม่เดินเดียวดาย ขอบคุณมากมายครับ